อะไรครับเนี่ย อืม กัดพิษ กัดผิดกัดผิดกัดผิด กัดผิดกัดผิดซะงั้นนะครับ อุ้ย อยู่ไหมนะอยู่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  อยู่ อยู่กัดกบยางศรพิษ เต็มครับ โอ้คืนก่อนโอ้โห อ้วนมาก โอ้โห คายปลาออกมา นี่ คายปลาออกมานะครับเนี่ย ดูดิ นี่ครับกบยางศรพิษนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนี่ ปลาช่อนไซส์นู่นเลยดูดิ โอเคครับผม กบยางศรพิษ แต่ย้ำไปย้ำมาก็โดนจนได้นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นนานะครับคลองมันอยู่นู่นนะครับ น้ำมันขึ้นมาครับปลาช่อนเนี่ยมันก็จะมาอยู่แนวน้ำตื้นๆนี่แหละ โอเคครับผมกบยางศรพิษ ปลาช่อนไซส์งามๆเลยสุดยอดมากครับผม